อืมแซ่บครับ อืม กินแบบ แบบบ้านเฮาครับ อืม ครับวันนี้ก็สิซั่วข้าวปุ้น มันแบบบ้านๆเฮาครับใส่หมูยอเฮากินง่ายๆนะครับเนาะครับผม ใส่ น้ำปลาร้าครับ ตามด้วยผงนัวครับ ใส่พริกผงยักสอดนะครับเนาะ พริกเผ็ดเลยนะครับ ตามด้วยผักนะครับเนาะใส่ ถั่วลงไปเลยครับ น้ำลายแตกผากเลยป่ะเนี่ย ใส่พริกลงไปนะครับ หมด อ่ะใส่ข้าวปุ้นครับข้าวปุ้นเท่ากับลวกมาแล้วเนาะครับมันจังสีเนื้อมันจังสีนุ่มนะครับ ลวกมานะครับ ลวก น้ำร้อนนะครับ ใส่เข้าไปในสีนุ่มนะครับ ใส่หมูยอเข้าไป หั่นชิ้นใหญ่ๆเลยครับผม ซั่วข้าวปุ้นบ้านเฮาครับใส่หมูยอแล้ว อืม น้ำลายแตกปากๆเลยครับผม ครับซิมกันพี่น้อง น้ำบ่มีนะ อืม ครับเรียบร้อยแล้วครับผม อ่าเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ โอ้ ซั่วข้าวปุ้นครับบ้านเฮา แซ่บๆน้องครับพี่น้อง สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะนะครับวันนี้มาพอกันอีกแล้วครับช่อง Hongpong Channel นะครับผมนะครับก็ได้เมนูมานะครับซั่วข้าวปุ้นบ้านเฮานะครับใส่น้ำปลาร้านะครับโอ้ยแซ่บๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวสอนก่อนนะครับ อ่ะพี่น้องมากินน้ำกันนะครับเด้อซั่วปุ่นใส่น้ำปลาร้าใส่หมูยอเข้าไปนะครับ แซ่บๆเลยพี่น้องนะครับ ผักกับเฮาก็มีหมักแตงนะครับ ผักกระถินและผักกระถินบ้านเฮานะครับ แล้วก็ผักหอมนะครับ ถั่วพูนะครับถั่วพูก็มีนะครับเด้อนะครับ ตามด้วย มะละนะครับมะละขี้นกนะครับผักไส้นะครับมะละขี้นกนะครับ อ่ะนะครับกินน้ำกันครับ ใส่ส่วนกันนะครับ อืม นี่ก่อน อืมจับนะพี่น้อง ใส่มือด้วยครับ อืมแซ่บครับ ไม่อยากใส่มือนะครับด้วย มือยุบเลย กินแบบบ้านๆเท่าไหร่ครับ บรรยากาศก็ อยู่ข้างหน้าเก่าครับ ครับ คำคำเหมือนเมือดเสียงนกเสียงกาหลายขนาด อืม อืมครับพี่น้อง ยุบเมื่อยละ ครับแซ่บๆกันนะพี่น้อง ซั่วปุ่นบ้านเฮา ใส่หมูยอ อืม สามคำเนี่ย เผ็ดๆนะครับพี่น้อง กินคนเดียวเหรอครับ ช่วงนี้ครับ ไปใส่บไดไก่ครับ โดนกักตัวนะครับ กินง่ายๆเฮ็ดกินง่ายๆนะครับเนาะพี่น้อง อืมเอามือเลยยุบ อืมเผ็ดขนาดไหมครับ ใส่ น้ำปลาร้าน้ำต้มสุกนะครับเนาะ อืมแซ่บครับมือยุบเลยพี่น้อง อืม เดี๋ยวแรงแล้วมันนี่แซ่บครับพี่น้อง อืม น้ำกระถิน อืมครับพี่น้อง ขมอร่อยเลยครับเนาะ ขมดีครับ มี แฟน <coughs> คลับมันว่า กินมาหลายเบิ่งนู่นว่ากินหลายเลยคิดหนักอยู่ <laughs> ครับพี่น้อง คิดเนาะ มันบอกกินมาละ หลายๆมึงดูจักกิโลมันว่าโอ้ กินได้บ่ล่ะพี่น้องเป็นโล หาบักแตงแค่นี้เนาะเป็นโล อืม ลุยเลยครับ หมดเลยครับ กินผักหลายๆครับ ผักปลอดสารเนาะ กินหลาย ขาเชื้อนะครับ อืม อืมหมดเข้ามาแล้วครับ บรรยากาศดีขนาดครับพี่น้อง ยุบไปเลย กินแบบ แบบบ้านเขาครับ อืม มันแดงเผ็ดเลยครับข้าวปุ้นเราต้องไปลวกนะครับเดี๋ยวข้าวปุ้น ไปลวกให้มัน เสร็จมันนุ่มๆนะครับ ถึงมาคนอะไรครับ ลวกลวกก่อน อืม จะมือจัดมาลายพี่น้องอยู่เบิ่งอยู่ <coughs> เป็นมาลายจะกิโลเลยไปแต่เนาะคิดอยู่ งานมาแล้วครับ อืม ซั่วข้าวปุ้นบ้านเฮาครับอย่างนี้แหละครับเฮ็ดง่าย ละ อืมเหมือนคำเลยไหม ครับปุ่น แดงเลย แซ่บพี่น้อง กินคำกินเหมือนมาเนี่ย อืม ใส่ส่วนน้ำ ยิบบ่ค่อยได้ครับ มันจะเบิดแล้ว บรรยากาศค่ำๆครับ แล้วสุดว่า ซั่วปุ่น อืม อืมแซ่บนะพี่น้อง อืม แซ่บอ่ะพี่น้อง โอ้โห อืม เผ็ดอยู่ครับ ต้องแซ่บต้องเผ็ดนะ อืม หมาก็เอาบ่หมามัน อืม ครับพี่น้อง ครับพี่น้องก็ ฝากช่องนะครับเด้อนะครับช่อง Hongpong Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Hongpong Channel นะครับเด้อนะครับ อยู่บ้านเฮานะครับก็ช่วงนี้ก็ระวังนะครับเนาะอย่าออกไปข้างนอกนะครับซอยสาดพะเนี่ยครับนะครับ กินร้อนช้อนกลางนะครับอยู่บ้านเฮาเฮ็ดกับข้าวกินอยู่บ้านนะครับบ่ต้องไปไสนะครับช่วงนี้นะครับ ป้องกันอันตรายดูแลสุขภาพทุกๆท่านนะครับเนาะนะครับ ขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติรับชมนะครับช่องเฮานะครับ จะได้กระเพาะกันคลิปหน้านะครับเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ